สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง Dberich สองห้าหกสาม กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทาง หุ้นนะคะ หุ้นนิเคอิรอบเช้านะ ก็แอดมาแนะนำหุ้นนะคะ หุ้นก็คือหุ้นเนี่ย ก็จะข้อดีของหุ้นก็คือว่า เลขจะไม่ค่อยดิ้นนะคะ เลขจะไม่ค่อยดิ้นเหมือนเหมือนยี่กีนะคะเพราะว่าเป็นเป็นหุ้นเนาะก็จะมีความที่เป็น มาตรฐานหน่อย นะคะ มีความเป็นมาตรฐานมาตรฐานหน่อยก็เลยว่า ก็เลยมาลง แนวทางของหุ้นนะคะหุ้นก็มีหลายแบบเลย นะคะหุ้นก็มีหลายแบบทีนี้ ก็จะถึงเร็วๆนี้นะคะก็คือหุ้นนิเคอิรอบเช้า นะหุ้นนิเคอิรอบเช้าแอดก็เลยมาลงเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ไปต่อยอดได้ไปลงทุนกันนะคะเอาไว้เป็นแนวทางเนาะนิเคอิรอบเช้า สูตรคือร้อยบนบวกสี่นะคะเล่นปักหน่วยบนก็คือปักหน่วยบนก็คือกดบนนะคะกดบนรูดหลังนะคะปักหน่วยบนคือกดบนรูดหลังสูตรคือร้อยบนบวกสี่เข้าตั้งแต่เข้ายาวเลยหลายรอบแล้วนะคะหลายวันแล้วตั้งแต่วันที่สอง สาม สี่ ห้า หกแล้วก็อ่าสอง สาม สี่ ห้าแล้วก็แปด เก้านะคะหก เจ็ดเสาร์อาทิตย์ก็คือหุ้นไม่ออกนะคะเสาร์อาทิตย์ไม่ออกออกแต่วันธรรมออกแต่วันธรรมดาเนาะ ก็เข้าหลายวันแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกวันติดแล้วแอดก็เลยมาลงเป็นแนวทางนะคะมีอยู่หลายสูตรเลยแต่แอดก็มาแนะนำเป็นปักนะคะปักก็ข้อดีของปักก็คือว่าถ้าถ้าออกเบิ้ลเราก็จะได้นะคะแต่ที่ดูมายังไม่มีเบิ้ลเลยนะคะปักหน่วยบนเนี่ย ที่ออกมาตั้งแต่วันที่สองยังไม่มีเบิ้ลเลยนะคะ ก็ข้อดีก็คือว่า อ่าเบิ้ลนั่นแหละถ้าออกเบิ้ลเราก็จะได้นะคะถ้าสูตรเรายังเข้าอยู่นะสูตรคือร้อยบนบวกสี่สำหรับคนที่มีโปรแกรมแล้วเอาตัวนี้ไปลงทุนนะคะ งวดอ่างวดนี้วันนี้นะคะก็คือวันที่สิบนะวันนี้วันที่สิบ นะเดือนแปดพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะวันที่สิบ สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ ก็ มาดูกันเลยนะคะมาดูกันเลย งวดวันนี้นะงวดวันนี้ ก็ วันที่สิบ สูตรคือร้อยบนบวกสี่นะคะสำหรับคนที่ไม่มีโปรแกรมลองเอาไปคำนวณดูนะร้อยบน เอารอบเอางวด วันนี้นะงวดวันนี้เราก็จะเอางวดก่อนหน้านั้นมาคำนวณก็คือก็คืองวดวันที่เก้าคือเมื่อวานนี้ร้อยบนก็คือเก้าบวกสี่คือค่าคงที่เก้าบวกสี่ได้สิบสามเอาแค่หลักหน่วยก็คือสามมานับเพิ่มให้ได้ห้าจำนวนมีสาม สี่ ห้า หก เจ็ดรอลุ้นนะคะทีนี้เรามาดูวิธีการตัดลดต้นทุนเราจะได้ save ต้นทุนเราที่จริงปกติโปรแกรมเราให้มาเนี่ยห้าตัวนี้เอาไปเล่นปักหน่วยบนก็คือกดบนรูดหลังจะอยู่ที่ห้าสิบตัวถ้าลงทุนตัวละหนึ่งบาทใช้ทุนห้าสิบบาททีนี้เราจะลดต้นทุนลดลงนะก็เช็คสามรอบก็แล้วกันเอาเช็คสามรอบนี้เราจะลงทุนรอบที่รอบที่วันที่ห้านี้เนาะก็คือเช็คยังไงมาดูนะคะปักหน่วยบนก็คือรอบวันที่สองเดือนแปดพศหกห้าเนี้ย ปักหน่วยบนก็คือหนึ่งออกทำสัญลักษณ์ไว้ รอบวันที่สามปักหน่วยบนคือเจ็ด ทำสัญลักษณ์ไว้รอบวันที่สี่ปักหน่วยบนก็คือแปดทำสัญลักษณ์ไว้ นะคะเราจะลงทุนนะคะเราจะลงทุนวันที่ห้า ก็ คือเราเช็คมาสามวันแล้วมันไม่เข้าตำแหน่งไหนเราจะตัดตำแหน่งนั้นก็คือไม่เข้าเยอะเลยก็คือไม่เข้าตำแหน่งที่หนึ่งโอ้เสี่ยงเกินไปสอง สาม สี่ สี่ตำแหน่งสี่ตัวตัดสี่ตัวเลยเราเล่นแค่ตัวเดียวโอกาสโอกาสที่จะหลุดก็สูงมากทีนี้แอดแนะนำว่าให้เลือกสุ่มตัดเอาว่าเราจะตัดตำแหน่งไหนนะคะภายในสี่ตัวเนี้ยที่เราตัดที่มันไม่เข้าเนี่ยเราเลือกสุ่มเอาว่าเราจะตัดตำแหน่งไหนนะคะ ก็มีเลขหก เจ็ด แปด เก้าให้สุ่มตัดจะตัดหนึ่งตัวสองตัวสามตัวก็แล้วแต่ทุนของแต่ละคนนะคะก็รอบวันที่ห้าเดือนแปดพศหกห้าออกปักหน่วยบนออกเจ็ดนะคะถ้าเราตัดตำแหน่งที่หนึ่งเราก็จะได้ถ้าเราตัดตำแหน่งที่สองเราก็จะไม่ได้ถ้าตัดตำแหน่งที่สามเราก็จะได้ตำแหน่งที่สี่เราก็จะได้นะคะก็ให้เลือกเอานะแอดเป็นมาลงเป็นแนวทางเนาะว่าว่าสมาชิกจะตัดตำแหน่งไหนจะเหลือกี่ตัวนะคะจะตัด สี่ตัวเลยไหมโอกาสเสี่ยงก็สูงนะคะจะตัดสามตัวเลยไหมเลือกสุ่มตัดเอา นะคะแอดก็มาลงเป็นแนวทางนะคะขอบคุณค่ะที่รับฟังจนจบเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ